สวัสดีครับ สงครามยูเครนก็ดำเนินต่อไป ถึงแม้ว่ามีนักวิเคราะห์ วิเคราะห์ระดับศาสตราจารย์ อาจารย์ด็อกเตอร์หลายคน เป็นกังวลว่าจะเกิดสงครามใหญ่สงครามโลก แต่ว่าแอดมินกลับมองว่าสงครามยูเครนเนี่ยควบคุมนี้ได้แล้ว ควบคุมอะไรได้หรือครับ ก็ควบคุมขอบเขตของสงคราม ไม่ให้มันขยายตัว เรื่องนี้แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ว่าสหรัฐอเมริกากับรัสเซียเนี่ยคุยกันหลังบ้านนี้อยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ว่ารัสเซียดื้อเฉยๆ แต่รัสเซียก็ยอมถอยมายึดทางภาคตะวันออกของยูเครน อันนี้ก็แสดงว่ามีการเจรจาได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยงที่จะมีการปะทะกันระหว่างรัสเซียกับ NATO แอดมินพูดบ่อยๆว่ามหาอำนาจเนี่ยไม่รบกันเองนะครับ มันมีช่องทางคุยกันนี่อยู่แล้ว ต้องเข้าใจพื้นฐานตรงนี้ก่อน แล้วเราจะเข้าใจเหตุการณ์ สถานการณ์ตอนนี้แอดมินวิเคราะห์ไปแล้วว่าสหรัฐอเมริกาจะช่วยยูเครนเท่าที่ยูเครนเนี่ยยังสู้ หมายถึงขึ้นอยู่กับยูเครนว่าจะยังสู้ไหม ซึ่งสหรัฐอเมริกาทำตามสัญญานะครับที่ให้ไว้กับยูเครนก็คือการช่วยเหลือทางการทหารในสัญญาบูดาเปสต์หรือว่าข้อตกลงบูดาเปสต์ไม่ถึงขั้นเป็นสนธิสัญญานะครับ แต่ก็ไม่ได้มีสัญญาหรือว่าข้อตกลงให้สหรัฐอเมริกานี้ร่วมรบกับยูเครนเหมือนกับสหรัฐอเมริกาจะไปร่วมรบกับ NATO เพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกากับอังกฤษเนี่ยทำได้แค่ส่งความช่วยเหลือนี้เท่านั้น ส่งกำลังมารบอย่างเป็นทางการนี้ไม่ได้ ส่วนทางฝ่ายรัสเซียก็ต้องการยื้อให้ยูเครนนี่หมดแรงยอมเจรจาด้วยตัวของยูเครนเอง รัสเซียก็โจมตีนี่ไปเรื่อย นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็เท่ากับว่าสามารถจำกัดวงของสงครามนี้ได้แล้ว ถ้ายูเครนยอมเจรจาก็คือยอม สหรัฐอเมริกาก็หยุดการช่วยเหลือ แต่ถ้ายูเครนยังสู้จนรัสเซียต้องล่าถอยกลับไปก็เป็นเรื่องของรัสเซียกับยูเครน แต่ว่าสงครามจะไม่ขยายตัวออกไปนะครับ ตอนนี้ขึ้นอยู่กับตัวของยูเครนว่าจะสู้ไหม สู้ต่อสหรัฐอเมริกาก็ส่งอาวุธต่อ ถ้าถามว่าโอกาสที่ยูเครนเนี่ยจะยอมเจรจามีไหม อันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีนะครับ แม้ว่าตอนนี้ยูเครนทำผลงานได้ดี แต่ว่ากำลังของยูเครนเนี่ยมีน้อยกว่าเยอะ การเกณฑ์ทหารทำได้น้อยกว่ารัสเซีย แม้ว่าอัตราส่วนหนึ่งต่อเจ็ดก็คือทหารยูเครนหนึ่งนายเนี่ยแลกกับทหารรัสเซียได้เจ็ดนาย แต่ว่าในระยะยาวนะครับยูเครนจะหมดก่อน นี่คือปัญหาของยูเครน มันจึงทำให้รัสเซียนี่ยอมยื้อกัดฟันสู้ แม้ว่าจะเสียหายเยอะ แต่รัสเซียก็ยังมีทหารอีกเยอะที่จะเอามาแลกกับยูเครนนะครับ รัสเซียนี่ยอมเสียอยู่แล้ว ถ้ารบในสภาพนี้ยูเครนจะหมดก่อนแน่ๆ ดังนั้นยูเครนนะครับจึงต้องการอาวุธขั้นสูงเพื่อให้ได้เปรียบรัสเซียนี่มากสุด ก็คือเครื่องบิน f-16 ส่วนรัสเซียก็ต้องโวยวาย เพราะถ้ายูเครนได้ f-16 มานะครับ อัตราการสูญเสียเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งต่อสิบ หนึ่งต่อยี่สิบ หนึ่งต่อห้าสิบ หรือว่าหนึ่งต่อร้อย ถึงตอนนั้นรัสเซียนี่ลำบากแน่ จะเกณฑ์ทหารนี่ไม่ทันนะครับ ความได้เปรียบของรัสเซียจะหายไป นั่นคือเหตุผลที่ว่ารัสเซียเนี่ยทำไมต้องโวยวาย แล้วก็งอแง เมื่อมีข่าวว่ายูเครนจะได้ f-16 พอรัสเซียรู้ดีว่าพวกมหาเทพทั้งหลายของเขาทั้ง su สามสิบ su สามสิบสี่ และก็ su สามสิบห้า เป็นแค่ราคาคุยที่รัสเซียทำไว้เท่านั้นเองนะครับ เมื่อสถานการณ์นี้เป็นแบบนี้มันก็ไม่มีความจำเป็นที่ NATO เนี่ยจะไปเปิดศึกกับรัสเซียมันก็เป็นอย่างที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้เรื่องโดรนของรัสเซียที่ไปตกในเขตของโรมาเนียซึ่งก็เป็นชาติ NATO จริงๆต้องแต่งทัพนี่ใส่กันไปแล้วแต่มันไม่มีประโยชน์อะไรมันเป็นเรื่องใหญ่ล่าสุดเลขาธิการของ NATO ออกมาบอกว่ารัสเซียไม่ได้ตั้งใจอันนี้ก็เป็นไปตามคาดนะครับก็เพื่อให้เรื่องนี้มันจบและกองเชียร์รัสเซียไม่ต้องมาพูดว่า NATO ไม่แน่จริง NATO กลัวรัสเซียมันต้องพิจารณาด้วยเหตุผลมีสติรอบคอบจะมาคิดเหมือนตาสีตาสาขุดหน่อไม้ใส่มองหาปลาปากปิดตามคณะมีปัญญาน้อยนิดนิยมคอมมิวนิสต์แต่ว่าติดใจเสรีภาพนี้ไม่ได้นะครับแล้วพวกชอบนับถอยหลังสงครามโลกเนี่ยอันนี้ก็เพลาๆลงบ้างสะดิดสะดิ้งนี่ทุกเรื่องอะไรนิดอะไรหน่อยสงครามโลกนี่อย่างเดียวไม่ได้พิจารณาอะไรเลยนะครับ อีกเรื่องที่น่าสนใจคืออาร์เมเนียจะตีจากรัสเซียเข้าหาตะวันตกแล้วก่อนอื่นต้องรู้ที่มาที่ไปนะครับบริเวณประเทศอาร์เมเนียเนี่ยเป็นชุมชนเก่าแก่มากมีเชื้อสายเปอร์เซียแต่ว่าต่อมาเนี่ยรับศาสนาคริสต์จนออตโตมันนี่เรืองอำนาจก็เข้ายึดเป็นหัวเมืองแล้วครับเพราะฉะนั้นอาร์เมเนียกับออตโตมันเนี่ยเป็นอริกันจนออตโตมันนี่ล่มสลายลงไปโซเวียตขยายอิทธิพลเข้ามาแทนนะครับอาร์เมเนียต้องเข้าหาโซเวียตก็เพื่อทวงแผ่นดินคืน อาร์เมเนียก็ได้คืนมาเยอะนี่พอสมควรจากตุรกีแต่ว่าพอโซเวียตล่มตุรกีซึ่งตอนนั้นไปเข้ากับตะวันตกแล้วตุรกีนี่เอาคืนกวาดล้างอาร์เมเนียนี่อย่างหนักมีผู้เสียชีวิตเยอะมากว่ากันว่าเป็นหนึ่งล้านคนนะครับอาร์เมเนียนี่สู้ไม่ได้ก็เหลือพื้นที่นิดเดียวอาร์เมเนียเข้าหารัสเซียพึ่งพาบารมีให้รัสเซียมาตั้งฐานทัพในประเทศได้ก็เพื่อป้องกันตุรกีนี่แหละครับรัสเซียก็ได้โอกาสมาสกัด NATO ทางตอนใต้ win-win ทั้งสองฝ่ายตอนหลังมานะครับพื้นที่ของอาร์เมเนียที่ตุรกียึดไปเนี่ยค้นพบแหล่งก๊าซที่มหาศาลรัสเซียจึงไปเข้ากับตุรกีหวังร่วมกันส่งก๊าซผ่านท่อเข้ายุโรปแล้วก็มีอาเซอร์ไบจันซึ่งก็มีแหล่งก๊าซแล้วก็เป็นญาติกับตุรกีเนี่ยมาร่วมโครงการด้วยยังไม่พอนะครับ israel ที่มีแหล่งก๊าซก็มาร่วมด้วยเช่นกันกะว่าจะวางท่อก๊าซเนี่ยเข้าลิเบียก่อนส่งเข้ายุโรปปัญหาคือก๊าซจากอาเซอร์ไบจันเนี่ยวางท่อมาตุรกีนี้ไม่ได้เพราะว่ามีพื้นที่อาร์เมเนียนี้กั้นอยู่เป็นพื้นที่พิพาทนากอร์โนคาราบักแก๊งท่อก๊าซก็คุยกันจะรออะไรล่ะครับอาเซอร์ไบจันก็เปิดศึกกับอาร์เมเนียโดยมีตุรกีกับ israel ที่เข้ามาช่วยส่วนรัสเซียหัวหน้าแก๊งท่อก๊าซที่มีฐานทัพอยู่ในอาร์เมเนียอันนี้ก็ตีมึนแล้วครับบอกไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้มาช่วยเหลืออาร์เมเนียอ้างว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยโซเวียตโดยสตาลินแบ่งให้กับอาเซอร์ไบจันแล้วซึ่งความจริงมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับมันเป็นของอาเซอร์ไบจันอย่างถูกต้องตามกฎหมายที่แบบนี้รัสเซียยึดกฎหมายแล้วครับที่มาบุกยูเครนไม่ยึดกฎหมาย มันทำให้อาร์เมเนียนี่ตัวคนเดียวแพ้น้อยใจไม่เอาแล้วกับรัสเซีย อาร์เมเนียต้องการเข้า NATO และก็จอร์เจียที่อยู่ใกล้ๆกันก็ต้องการเข้า NATO นี่เหมือนกันนะครับพอรัสเซียกดขี่มากแต่ว่าเรื่องนี้นี่ไม่ง่ายจอร์เจียแข็งแรงในการต้านรัสเซียมากกว่าอาร์เมเนียอาร์เมเนียค่อนข้างอ่อนแอแล้วก็ยากจนเพราะว่าโดนกดขี่มานานแล้วนะครับแอดมินคาดว่ารัสเซียคงพยายามควบคุมทางการเมืองอาร์เมเนียอาจจะมีการเปลี่ยนผู้นำและอาร์เมเนียเนี่ยไม่มีใครเลยที่จะพึ่งพาได้นะครับ สภาพของอาร์เมเนียแย่กว่ายูเครนเยอะถ้ารัสเซียหาเรื่องยึดไม่มีใครช่วยอะไรได้เลยนะครับเหมือนลูกไก่ทหารแทบไม่มีอาวุธแทบไม่มีพันธมิตรก็ไม่มีเป็นประเทศที่น่าสงสารที่สุดประเทศหนึ่งบนโลกใบนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากภูมิศาสตร์ที่เสียเปรียบพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดของอาร์เมเนียก็คืออิหร่านนะครับเพราะว่ามีเชื้อสายเปอร์เซียมาแต่ชาติปางก่อนแต่ว่าชาตินี้อิหร่านเนี่ยเป็นพันธมิตรของรัสเซียอาร์เมเนียไม่ต้องมาหวังพึ่งแอดมินยังนึกไม่ออกว่าสหรัฐอเมริกากับ NATO จะมาช่วยอาร์เมเนียได้อย่างไรนะครับถ้าจะช่วยเนี่ยต้องให้ตุรกีซึ่งก็เป็น NATO และก็อยู่ใกล้อาร์เมเนียที่สุดเป็นคนช่วยแต่ว่าตุรกีเป็นคู่อริกับอาร์เมเนียแบบเข้ากระดูกชนิดที่ว่าเห็นที่ไหนจัดการที่นั่นนี่อยู่แล้วมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องรอดูต่อไปจะช่วยอาร์เมเนียนี้ได้อย่างไรส่วนกองเชียร์รัสเซียเตรียมตัวแล้วล่ะครับเตรียมตัวกล่าวหาว่า NATO เนี่ยขยายอิทธิพลนี้อีกแล้ว เราจะเห็นว่าประเทศรอบๆรัสเซียมีแต่ประเทศจนๆนี้ทั้งนั้นยกเว้นคาซัคสถานที่มีแหล่งน้ำมันนะครับเป็นเพราะอะไรเพราะรัสเซียเนี่ยตั้งใจเลี้ยงไว้เป็นกันชนเกาะกินผลประโยชน์ไม่ให้พัฒนามากนักเพราะว่าจะคิดแยกตัวได้เป็นแนวคิดการปกครองแบบโบราณไม่ได้ดั่งใจรัสเซียก็ใช้กำลังนี้ไปปราบเหมือนไปปราบหัวเมืองซึ่งมันก็ไม่โอเคแล้วในสมัยนี้นะครับแอดมินเป็นห่วงอาร์เมเนียมากเพราะรัสเซียเนี่ยกำลังเสียหน้าในยูเครนอาจจะมาทุบอาร์เมเนียโชว์ก็เพื่อแสดงอำนาจกลบเกลื่อนอันนี้มันก็เป็นไปได้นะครับแล้วอาร์เมเนียไม่มีอะไรเลยแต่ว่าแอดมินคิดว่ารัสเซียไม่ทำอาร์เมเนียหรอกครับเพราะว่าอาวุธรัสเซียนี่เหลือน้อยแล้วแต่ว่าโอกาสเปลี่ยนตัวผู้นำอาร์เมเนียนี่มีสูงมากซึ่งผู้นำอาร์เมเนียคนนี้ก็พร้อมไปอยู่สหรัฐอเมริกานี่อยู่แล้วนะครับ